ต้นคริสต์มาสของเราจะสมบูรณ์แบบไปไม่ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราขาดตัว Glory Star นะคะ ที่อยู่บนจุดสูงสุดของต้นคริสต์มาสไป Glory Star เป็นสัญลักษณ์แทนการกำเนิดของพระเยซูค่ะ และในวันคริสต์มาสนั้นก็คือวันที่คล้ายวันเกิดของพระเยซูนั่นเอง ในตอนที่พระเยซูทรงเกิดมานะคะ มันจะมีดาวฤกษ์หรือว่าดาวประจำยาม หรือว่าดาวตกนะคะ ตกลงมาจากบนท้องฟ้าทำให้โหราจารย์ทั่วสารทิศเนี่ยได้ทราบแล้วว่ามีพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าลงมาเกิดบนโลกนี้ เขาก็เลยเดินทางมายังจุดที่ดาวตกนั้นได้ตกลงมานะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัววันคริสต์มาสแล้วก็ต้นคริสต์มาสของเรามีดาวฤกษ์ประจำยามหรือว่า Glory Star อยู่บนจุดสูงสุดของต้นคริสต์มาสนั่นเอง และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เกรซจะสอนทุกคนในการทำ Glory Star ดวงนี้ติดบนต้นคริสต์มาสกระดาษของเรา ด้วยการที่เทคนิควันนี้ที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นโอริกามินะคะทุกๆคน นั่นก็คือการพับกระดาษเป็นรูปดาว 3 มิตินั่นเอง ซึ่งพี่เกดต้องบอกตรงๆนะว่าอยากให้ทุกคนได้ลองทำงาน Art and Craft ที่หลากหลายในผลงานชิ้นเดียวกัน เราสามารถใช้ได้ทั้งเครื่องตัด เครื่องคราฟต์พันช์รวมถึงเทคนิคการทำโอริกามิด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ทุกคนรื้อกระดาษออกมาค่ะ มันพับง่ายมากเลย เจ้าตัว Glory Star ตัวนี้ มาสนุกกับงานคราฟต์ไปด้วยกันค่ะ
งานนี้เราจะใช้กระดาษขนาด 9x9 เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งขึ้นไปด้านบนก่อนเลย จากนั้นพับสามเหลี่ยมด้านซ้ายค่ะ ให้เราพับลงมานะคะ ให้ขอบมุมด้านบนเนี่ยมาติดกับขอบด้านล่างนะคะ จากนั้นคลี่ออกก่อน แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งขึ้นไปด้านบนค่ะ เพื่อให้เกิดจุดตัดตรงกลางนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านขวาเนี่ยเราจะเอามุมนะคะ ไปชนมุมที่เราสร้างจุดตัดขึ้นมา แล้วก็รีดให้เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง จากนั้นพับขึ้นไปเป็นตามรอยเส้นทะแยงนะคะ เส้นที่เราพับเนี่ยพอเราหงายขึ้นมาเนอะมันจะเท่ากันกับเส้นด้านล่างพอดีเลย แล้วก็ เอาสามเหลี่ยมที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ พับ ทบกลับมานะคะ แล้วก็รีดให้เรียบร้อยนะคะ พอเราพลิกไปอีกด้านหนึ่งมันจะมีเส้นตรงอยู่หนึ่งเส้นเนอะให้เราเอากรรไกรตัดตรงเส้นตรงอันนั้นนะคะ ชืบพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วคลี่ออกมามันจะกลายเป็นห้าเหลี่ยมค่ะทุกคน ลองดูตามภาพของพี่เกรซไปเนอะ ในห้าเหลี่ยมอันนี้ก็จะมีเส้นนะคะที่เป็นเส้นทะแยงเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะเอากรรไกรนะคะ ค่อยๆเล็มตรงเส้นที่ขึ้นมาจากด้านมุมเนี่ยทั้ง5มุมนะคะ เล็มขึ้นมาสักประมาณ1เซนกว่าๆเพื่อที่เราจะพับค่ะ ให้เราพับนะคะขึ้นไป ให้เท่ากัน เรียกว่าเป็นการพับสู่จุดศูนย์กลางแล้วกันเนอะ พับทุกเส้นเลยนะคะ ฝั่งเพื่อนๆจะเห็นรอยขีดที่อยู่ตรงกลางเนอะ พี่เกดจะพับเนี่ยโดยที่ยึดรอยอันนี้ไว้เป็นเส้นตรงกลางนะคะ แล้วก็พับขึ้นไป พับทุกมุมเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่เกรซจะใช้กาวเข้ามาช่วยนะคะ ให้ทากาวด้านในของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เลื่อนเข้าไปติดด้วยการที่ให้เส้นระนาบนะคะของสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายเนี่ยไปชนกับอีกฝั่งหนึ่งของ อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เราพับไว้ พอพลิกกลับมาอีกด้านเนี่ยมันจะทำให้สันมุมเนี่ยมัน pop up ขึ้นมาเนอะ ซึ่งดาวดวงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด2ดวงนะคะ เป็นเรียกว่า ดวงละครึ่งละกันเนอะ เพราะว่าพอเราทำดาวที่มีสันมุมตรงนี้เสร็จเรียบร้อย2ดวง สิ่งที่เรากำลังติดกาวอยู่ตอนนี้ เราจะเอามาประกบกันค่ะ มันจะกลายเป็นดาว3มิติ ซึ่งเอาไปใส่บนต้นคริสต์มาสได้พอดีเลยนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆทำตามไปนะคะ พี่เกดคิดว่าอันนี้น่าจะไม่ยากเกินไปค่ะ พี่เกดก็ลืมบอกไปเนอะว่าวันนี้ใช้กระดาษอะไรนะคะ ใช้เป็นกระดาษห่อของขวัญค่ะ ซึ่งเป็นกระดาษที่เหลือจากการทำงานครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็เหลือจากปีที่แล้วด้วยนะคะ จริงๆแล้วการพับโอริกามิเนี่ย เราใช้กระดาษที่มันแข็งๆหน่อยนะคะ จะสวยงามมากกว่ากระดาษที่มันลื่นๆไปเลย ทุกคนถ้าเป็นเด็ก Gen Y เนี่ย ตอนเด็กๆอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการที่ใช้กระดาษลื่นๆพับผงนะคะ พวก กระดาษที่มีกลิตเตอร์ลื่นๆ แล้วมันแบบเหมือนอารมณ์เคลือบฟิล์มอ่ะ อันนั้นก็ดีก็สวยเหมือนกัน แต่อาจจะพับขึ้นรูปในการทำสันมุมเนี่ยยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองใช้กระดาษง่ายๆนะคะ ที่เราหาดูหรือว่าอาจจะเป็นถุงขนมนะคะ ถุงของขวัญก็ได้ที่เรามีอยู่นะคะ ลองมาทำดู ก็จะทำให้ประหยัดกระดาษไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยเนอะ เพราะว่าเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยมาทำงาน Art and Craft นะคะ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เราก็ทากาวแล้วก็เอาน้องดาวเนี่ยมาประกบนะคะ บีบๆหน่อยให้มันดูเข้ากันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครต้องการเอาไปห้อยต้นคริสต์มาสนะคะ เราสามารถใส่เชือกตรงกลางได้จากในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใส่เชือกห้อย แล้วก็เอาไปห้อยต้นคริสต์มาสก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าตัว Glory Star ของเราค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Make It by Grace ด้วยนะคะ